สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ PB CACTUS Channel นะคะ วันนี้นะคะมีเวลาว่างอยู่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็พวกยิมโนนะคะของปานะคะ นะมันไม่ค่อยโฟกัส พวกนี้นะคะเป็นไม้เมล็ดนะคะ ที่มันโตแล้วก็หน่อเขาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวปาก็จะทำการเด็ดหน่อนะคะ แล้วก็ชำไว้นะคะ แต่ว่าพวกนี้อาจจะเป็นไม้ที่เราตั้งชื่อได้ในอนาคต เพราะว่าเราดูจากรูปทรงหน่อเขาออกมาแล้วค่อนข้างเหมือนต้นแม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวปาจะมาแนะนำวิธีง่ายๆนะคะ ในที่ปาไว้ทำการทำรหัสไม้ไว้ก่อนนะคะ ซึ่งก่อนที่จะตั้งชื่ออย่างเงี้ย ถ้าเราทำจำนวนแล้ว แล้วหน่อมันค่อนข้างเสถียรนะคะ เหมือนต้นแม่แล้วก็มีอัตราการเติบโตค่อนข้างดี จ่ายลูกค่อนข้างดีอย่างเงี้ยค่ะ ในอนาคต ก่อนเราจำหน่ายเราอาจจะต้องตั้งชื่อเพื่อให้เรียกง่ายอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปาก็จะมาสอนวิธีการชำแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการใส่แท็กแบบง่ายๆนะคะ ตามแบบของปานะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบของปาล้วนๆจากประสบการณ์ที่ปาทำนะคะ ก็เดี๋ยวไปติดตามในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ เราก็ต้องเตรียมต้นไม้ของเราก่อนนะคะ วันนี้หน้าตาคุณแม่ของเราที่หน่อดกๆ แล้วก็จะเตรียมมาชำก็มีประมาณนี้นะคะ ประมาณสิบต้นเนาะ ที่ปาคัดมานะคะ ลองสังเกตไม้ที่ปาจะเลือกมาชำนะคะ ก็หนึ่งก็คือหน่อเขาจะต้องค่อนข้างมีความเสถียรนิดนึงนะคะ ประมาณนี้แล้วก่อนที่เราจะทำนะคะ เราก็จะต้องถ่ายรูปต้นแม่เก็บไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่รหัสเหมือนที่เราจะใส่กับตัวหน่อที่เราชำนะคะ เพื่อป้องกันการหลงลืมนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหน่ออย่างนี้ อ่าปาจะไม่ได้ชำนะคะ หรือว่าจะชำก็ได้นะคะ แต่จริงๆอาจจะไม่ออกรากนะคะ เพราะว่าสีเหลืองเขาค่อนข้างจะเยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่สองที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือ ตัว ชามสำหรับชำนะคะ แล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ หินรองก้นนะคะ ดินนะคะ แล้วข้างหน้าก็เป็นดินญี่ปุ่น หินภูเขาไฟหรืออะไรก็ได้ตามที่เราถนัดนะคะ กระถางปาจะใช้ อันนี้เป็นไซส์กระถางหกนิ้วนะคะ หรือว่าใครจะใช้ชามเหลี่ยมๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ก็จะทำการใส่แล้วซ้อนกันไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานของเรานะคะ ข้างหน้าปาดให้เรียบนะคะ หรือบางอันเนี้ยคือชำแล้วก็เสร็จเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าบางคนอ่ะใส่หน่อไปก่อนแล้วค่อยโรยหินก็ได้ แต่ว่าปาเห็นว่าแบบนั้นมันจะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวหินหรือดินญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะไปเลอะตัวหน่อค่ะ แบบนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครนะคะ มีจำนวนหน่อไม่เยอะอย่างนี้นะคะ แล้วลองชำดูนะคะ อาจจะใช้กระถางแบบสองนิ้วหรือสองนิ้วครึ่งเลยก็ได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะแยกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าแบบนั้นก็จะเปลืองเนื้อที่พอสมควรนะคะ แล้วก็ส่วนความรู้สึกว่าเวลาชำรวมกันหรือว่าชำแยกมันจะโตเร็วกว่านะคะสำหรับโดยส่วนตัวของปาเองนะคะ จากที่ปาเคยชำมาแล้วสังเกตดูนะ ปาว่าเวลาที่เราชำรวมๆกันนะคะ มันจะโตเร็วกว่าที่ชำแยกๆเดี่ยวๆค่ะ อย่างที่สามที่เราต้องเตรียมนะคะลำดับที่สามก็คือป้ายแท็กนะคะ แล้วก็เป็นใช้ปากกาเขียน ซี ดี เขียนนะคะ ของปาก็จะมีการบางคนเขียนหนึ่ง สอง สามนี้ก็ได้เนอะแต่ปาจะใส่เป็น พี บี นะคะ ก็คือเป็นชื่อส่วนของปานะคะ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ก็คือต้นลำดับที่หนึ่งนะคะ ก็จะทำเหมือนกันสองอันนะคะ หรือว่าถ้ามีหน่อเยอะๆมากๆต้องใช้หลายชามก็ทำเท่าจำนวนชามนะคะ อันนึงก็จะปักไว้ที่ต้น อีกอันนึงก็จะปักไว้ที่ถาดที่เราชำหน่อค่ะ ต้นแรกนะคะ ปาก็จะให้เป็น พี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เราปักลงไปเลย ก็ปักลงไปในที่ที่เราเห็นแบบนี้นะคะ ตรงไหนก็ได้ปักลงไปนะคะ แล้วก็เอาป้ายอีกอันนึงนะคะ มาปักในถาดที่เราจะเอาไว้ชำเขานะคะ ปักลงไปเลย บางคนจะเขียนวันที่ใส่ไปด้วยก็ได้นะคะ ว่าเราเริ่มชำเขาวันไหนจะได้รู้ว่าอัตราการออกรากมาเร็วหรือช้าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มแรกนะคะ ใส่ใส่ป้ายเสร็จแล้วเนอะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมป้ายนะคะสำหรับตัวที่เราจะปักหน่อไว้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ อย่าลืมใส่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะงงเนอะทำไปทีละอันนะคะ แล้วก็จะทำการเลาะหน่อนะคะ เวลาเด็ดขนาดหน่อที่ปาจะเด็ดนะคะ ปาจะเด็ดไซส์ประมาณอันนี้นะคะ เอ่อ ราวๆสักหนึ่งเซนนิดๆเด็ดเลยนะคะ เอ่อ ไม่ ไม่ได้เป็นแผลใหญ่นะคะ ก็จะเป็นแผลประมาณนี้ค่ะ จนเกือบโกนเลยนะคะ นี่ปลาเด็ดออกเกือบหมดเลย แผลพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะออกหน่อมาใหม่นะคะ หลังจากเด็ดเสร็จปลาจะเอาวางไว้ที่เดิมนะคะ ปลารดน้ำโดนแดดปกติเลยนะคะ แต่ถ้าใครกลัวว่ามันจะเน่านะคะ ก็ให้งดน้ำไปก่อนนะคะ งดน้ำก่อนเด็ด แล้วก็งดน้ำหลังเด็ดนะคะ พอแผลรอยที่เด็ดแห้งสักสองสามวันเงี้ย ก็ทำแบบเดินรนแดดรดน้ำเหมือนเดิมได้ค่ะ อันนี้คือหน่อที่ได้ทั้งหมดนะคะ ของ พี บี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ อันนี้คือหน่อใหญ่สุดเท่านี้นะ แล้วก็เล็กสุดที่ปลาเด็ดก็ประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปวางชำกันค่ะ ขั้นตอนในการวางชำนะคะ อันนี้ปาจะวางในกระถางสี่เหลี่ยมนะคะ หลายๆคนถามว่าต้องรอให้แผลแห้งไหมนะคะ แผลมันเล็กมากเลยอะปาก็จะไม่ได้ทิ้งไว้นะคะ หรือใครจะสะดวกทิ้งไว้ก็ได้ แต่ถ้าสำหรับปาถ้าทิ้งไว้นะคะ ก็คือไม่ได้ชำสักทีนะคะ ก็เลยมีเวลาว่างก็เลยมาทำเลยนะคะ วางลงไปให้มีระยะห่างนิดนึงเผื่อให้เขาโตด้วยนะคะ แล้วพอรากเขาเริ่มออกแล้วเนี่ย เราก็ค่อยย้ายเขาลงกระถางนะคะ ปาจะวางสลับหว่างกันส่วนพื้นที่ที่เหลือรูๆระหว่างที่เราสลับหว่างเราก็สามารถใส่หน่อเล็กลงไปชำได้นะคะ กระถางนี้น่าจะไม่พอหน่อที่เด็ดมานะคะ เดี๋ยวก็จะใส่กับอีกกระถางหนึ่งอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ ใครจะสะดวกใส่กระถางกลมก็ได้ ใครจะสะดวกใส่กระถางเหลี่ยมก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย แต่สำหรับปาก็คืออันไหนหยิบง่ายก็อันนั้นนะคะ อันไหนอยู่ใกล้มืออะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เราเวลาเราวางอ่ะ ให้เรากดไว้ไว้นิดนึงนะคะ กดลงไปไปนิดนิดนึงให้รู้สึกว่าหน่อมันจมไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่รากเขาออกอ่ะ รากเขาดันอ่ะ ตัวหน่ออ่ะ ปกติถ้าเราวางเรียบๆแบบนี้นะคะ พอรากเขาดันรากเขาแบบแข็งแรงมากนะคะ มันก็อาจจะทำให้หน่อเอียงขึ้นมาแบบนี้ได้นะคะ เราไม่ต้องพอรากเขาออกแล้วอ่ะ ถ้าหน่อมันขึ้นมาแบบนี้ เราไม่ต้องไปกดมันนะคะ เดี๋ยวพอรากเขาชัยลงไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะต้นจะลงไปเรียบกับดินเองนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นแม่ ต้นแม่นะคะ แล้วก็ลูกๆที่เราเด็ดออกมาชำนะคะ เดี๋ยวปาขอตัวไปทำกองนี้ให้เสร็จแล้วมาสรุปนะคะอย่างต้นนี้นะคะ ก็จะมีหน่อที่เป็นสีเขียวล้วนนะคะ ปาก็จะไม่ได้เด็ดเอาไปชำด้วยนะคะ ก็เด็ดทิ้งนะคะ แยกเอาไว้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปชำนะคะ แต่ว่าสีแบบนี้ปาชำ แต่ถ้าเป็นสีล้วนแบบนี้เลยอ่ะ ปาไม่ชำนะคะ ชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชำเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณอย่างนี้นะคะเราเลี้ยงไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ต้นแม่นะคะ เราสามารถนำไปไว้ที่เดิมที่เขาเคยอยู่ได้เลยนะคะ แล้วก็รอหน่อชุดใหม่ออกมาต่อไปนะคะ หน่อที่เราชำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการรดน้ำหรือโชยโชยนิดๆนะคะ แล้วก็รดน้ำต่อเมื่อดินแห้งนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะ เราจะรดน้ำประมาณสักสามวันครั้งค่ะ หรือใครจะแช่น้ำก็ได้นะคะ วิธีการแช่น้ำนะคะ เราก็จะหาถาดเตี้ยๆนะคะ หล่อน้ำมาไว้ค่ะ เวลาเรารดน้ำน้ำก็จะลงไปด้านล่าง แล้วก็เราใส่น้ำในถาดไว้ค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ปาจะ เอ่อ ถ้าเป็นพวกเนี้ย ก็แล้วแต่อารมณ์นะคะ แต่ถ้าแช่ปาคิดว่าจะโตไวกว่านะคะ ก็ส่วนต้นแม่นะคะ อย่างที่ปาบอกนะคะ ถ้าใครกลัวว่ามันจะไม่สบายหรือจะเน่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากเด็ดหน่อนะคะ ก็ทิ้งไว้สักสองสามวันแล้วค่อยรดน้ำนะคะ แต่ส่วนมากยิมโนมันทนค่ะ รดน้ำได้เลย แผลก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะแผลเขาเล็กมากค่ะ ก็จะง่ายๆประมาณนี้นะคะ วิธีการชำหน่อยิมโนนะคะ แล้วก็ใส่รหัสไว้นะคะเผื่อจะเป็นชื่อโคนใหม่ๆของสวนเราในอนาคตนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม PB CACTUS Channel นะคะ ไว้ว่างๆนะคะ จะมาทำคลิปให้ดูใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ